สวัสดีครับ BS Winder ครับผม เดี๋ยวคลิปนี้ผมจะมาแชร์ เทคนิคการดูวงจรของมอเตอร์นะครับว่า เราเขาลงขดลวดมาแบบนี้เราสามารถดูได้เลยว่ามอเตอร์ตัวนี้เขาต่อวงจรแบบไหนนะครับ เดี๋ยวมอเตอร์ตัวนี้ผมจะยกตัวอย่างก็คือการต่อวงจรแบบวงจรอนุกรมนะครับ หรือวงจรซีรีส์นะฮะของมอเตอร์ ทั้งหนึ่งเฟสและสามเฟสเนี่ยเราจะดูเหมือนหลักการเดียวกันนะครับว่า ดูการลงมอเตอร์แบบเนี้ยลักษณะแบบเนี้ยนะเขาต่อวงจรอะไรนะครับ อันนี้ผมจะยกตัวอย่างเป็นมอเตอร์สี่โพนะครับ อันนี้เป็นมอเตอร์เครื่องซักผ้านะครับ เป็นมอเตอร์หนึ่งเฟสครับ มอเตอร์หนึ่งเฟสสี่โพนะฮะ วิธีการลงก็คือเห็นไหมฮะ การลงเขาจะเป็นแบบนี้ ให้ดูรอบๆนะครับ การลงของเขา รอบลูกเลย ให้เราสังเกตไอ้ตรงชุดนอกสุดนะครับ ระยะนอกสุดเนี่ยของแต่ละชุดเนี่ยจะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ มอเตอร์หนึ่งเฟสนะครับสี่โพ วิธีการนับโพของหนึ่งเฟสนี่นับง่ายๆนะครับ มันจะมีสี่ชุดใช่ไหมครับข้างนอกเนี่ย อันนี้จะมีขด run ขด run กับขดสตาร์ทนะครับ มอเตอร์หนึ่งเฟสจะมีขด run ขดสตาร์ท แล้วก็นับเลยฮะขด run หนึ่งชุดเนี่ยหนึ่งโพสองโพสามโพสี่โพนะฮะถ้าเป็นมอเตอร์หนึ่งเฟสนับแบบนี้ได้เลย ถ้ามีหกชุดก็เป็นหกโพแปดชุดก็เป็นแปดโพนะครับ อันนี้ผมจะเขียนรูปให้ดูจะเป็นแบบนี้นะ จากจากตัวนี้นะสองคอยชุดนะฮะระยะพีทหนึ่งสี่หกนะฮะก็จะเป็นแบบนี้ วิธีสังเกตก็คือชุดนอกสุดเนี่ยมันจะตรงที่ตรงนี้นะครับ จะเป็นลักษณะแบบนี้ วงจรอนุกรมหรือวงจรซีรีส์ก็คือ จะเป็นการต่อแบบปลายต่อปลายต้นต่อต้นนะครับ ปลายต่อปลาย ต้นต่อต้น ไปเรื่อยๆนะครับ จะทำให้เกิดขั้วแม่เหล็กเป็นที่สี่โพนะฮะหนึ่งโพสองโพสามโพสี่โพแต่ถ้าเป็นมอเตอร์สามเฟสนะครับสามเฟสจะมีสองแบบคือแบบนี้กับอีกแบบหนึ่งก็คือเขาจะลงอยู่ในร่องสล็อตเดียวกันก็มี ลักษณะแบบนี้ ก็ต่อ ปลายต่อปลายต้นต่อต้นเป็นมอเตอร์สี่โพเหมือนกันนะครับ ถ้าเป็นมอเตอร์สี่ สี่โพหนึ่งเฟสก็จะมีสี่ชุด ถ้าเป็นสี่โพสามเฟส ก็จะมีสิบสองชุดนะครับ ต่อแบบปลายต่อปลายต้นต่อต้นนะครับ นี่คือวิธีการดูแบบง่ายๆเลย ให้สังเกต ขดลวดชุดนอกสุดนะครับ จะต้องอยู่ตำแหน่งเนี้ย อยู่ตำแหน่งเนี้ยสังเกต ได้เลยนะครับ ต้องต่อปลายต่อปลายต้นต่อต้นเท่านั้นนะครับต่อปลายต้นไม่ได้นะครับใช้งานไม่ได้ ปลายต่อปลายต้นต่อต้นปลายต่อปลายจนครบทั้งสี่ชุดนะครับ มอเตอร์ถึงจะใช้งานได้นะฮะ อันนี้เป็น อันนี้เป็นมอเตอร์พัดลมนะครับ เหมือนกันนะฮะเห็นไหมครับ ลักษณะเนี้ย ขดลวดอันนี้เป็นขดลวดชุดเดียว หนึ่งสี่ มอเตอร์พัดลมสี่โพเหมือนกันนะครับ จะมีสี่ชุดนะฮะ ข้างในสี่ข้างนอกสี่ หนึ่งโพสองโพสามโพสี่โพ มอเตอร์หนึ่งเฟสนับแบบนี้ได้เลย เหมือนกันนะครับ ดูที่ตรงเนี้ยชุดนอกสุด เขาจะวางคอยลักษณะแบบเนี้ย ต่อปลายต่อปลายต้นต่อต้นนะครับวงจรอนุกรมหรือวงจรซีรีส์นะครับ มอเตอร์สี่โพนะ อันนี้เป็นมอเตอร์สองโพนะฮะสองโพก็คือ เหมือนกันหลักการเดียวกัน ดูคอยนอกนะฮะ มันจะเหมือนกันเลยครับ สองโพนี่ระยะพีจะครึ่งลูกนะครับ ระยะ จะครึ่งลูก การวางคอยก็เหมือนกัน ถ้าเป็นมอเตอร์สองโพก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ ก็จะมีอยู่สองชุด นี่วางรอบลูกนะครับ สองโพ สองโพนี้ก็ต่อปลายต่อปลาย เพราะมีขดลวดอยู่สองชุด ครึ่งลูกแบบนี้นะครับ จะวางอยู่ครึ่งลูก จะเป็นแบบนี้ มอเตอร์สองโพนะครับ หลักการเดียวกันทั้งหนึ่งเฟสและสามเฟส วงจรอนุกรมครับ ดูแบบเนี้ย บอกได้เลยว่าต่อ แบบไหนนะครับ วงจรมอเตอร์สี่โพลนะครับ ก็คือปลาย ปลายต่อปลายต้นต่อต้นนะครับ ผมจะเขียนให้ดู ปลายต่อปลายนะครับเนี่ย ปลายต่อปลาย ต้นต่อต้น ปลายต่อปลาย มอเตอร์สี่โพลนะครับ ต่อแบบนี้ลูกศรจะต้อง ชนกันนะครับ ลูกศร วิ่งเข้าหากันนะครับ ลูกศรจะต้องหัวชนกันนะ ถึงจะเกิดขั้วแม่เหล็ก ที่ถูกต้องนะครับ มอเตอร์สี่โพลนะตัวนี้ ส่วนมอเตอร์สองโพล ปลายต่อปลาย ก็คือนี้ครับ ต่อปลายต่อปลาย ลูกศรชนกันเหมือนกัน ไฟวิ่งเข้านี่ปุ๊บ มานี่มานี่ ออก ปลายต่อปลายสองโพลนะครับ ครับก็เป็นอีกหนึ่งเทคนิคการดูวงจรการต่อของมอเตอร์นะครับ ดูแบบง่ายๆเลยดูจากการลงขดลวดนี่แหละ สามารถบอกได้ว่ามอเตอร์ วงจรอันนี้เน้นวงจรอนุกรมอย่างเดียวนะครับ ไม่เกี่ยวกับวงจรขนานนะครับ เป็นวงจรอนุกรมหรือวงจรซีรีส์นะครับ เราดูอันเนี้ยอย่างที่ผมบอกในคลิปนะครับ บอกได้เลยว่าว่าวงจรมอเตอร์เขาต่อแบบเนี้ย การลงแบบเนี้ย ต่อแบบอื่นไม่ได้เลย ต่อได้แบบนี้แบบเดียวนะครับ ครับก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ไม่มากก็พอสมควรนะครับ ในงานพันขดลวดมอเตอร์นะครับ สำหรับพี่น้องที่สนใจในงานพันขดลวดมอเตอร์นะครับ ฝากพี่น้องกดไลค์และกดติดตามให้ด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อๆไปนะครับ สวัสดีครับ BS Winder ครับผม